สบายดีบรรยากาศยามมื้อเช้า มะเขือข่อยเป็นลายหมากเลยเด้อหมอเสด็จตำเลยเด้อ มะเขือคืน หมอเสด็จตำแล้ว เป็นลายลูกแล้ว ผักข่อยก็เสียหญ้าแล้วก็เคี้ยวอุ้มทุ่ม สำจิกินสำเนียกับป้านใดบ่ผัก ผักหอมเปรย์ อันนี้ก็แม่มอนเน็บ ผักแพรวผักเสริมเน็บสนิ สำสิกินปลูกไว้อันสำพ่อใส่ลาบใส่ก้อยซื่อๆนะ บ่จำเป็นปลูกหลายดอกแต่ว่าสิให้อันไอ้น้อยขุดอีกนานหนึ่งสำพอหอมรวมเนาะ ผักบัวข่อยอะ เคี้ยวเลยว่าแต่พังใส่ดินเคี้ยวโลด เอาขี้เลื่อยปกหนาเพิ่น เคี้ยวอมทุ่ม อันนั้นผักหอมป้อมตัวนะ ปลูกพอแก้ไขชีวิตการเป็นอยู่เนาะเขาบ่เป็นบาสิคำสิขายอีหยัง ปลูกพอได้กิน มาทางนี้ก็สิแกงปลานิล นี่ผักหอมเปรย์ หอมอันนั้นซื้อมากใส่ตู้พอได้แกงจักเถื่อนผักนางตู้หั่นก็ เปื่อยถิ่มซื่อๆ เอ้ยบ่ได้ นี่ เรียบร้อยหัวขาหัวสะไคร้ใบบักกูดหน่อไม้ส้ม รสดีลงไปเอาปลาลงไปหมดแล้ว แกงปลานิ่นใส่หน่อไม้ส้มไปควัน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  ควันหลายควันหลาย พาหมอปิดไว้ก่อน บรรยากาศข้างนอกยามมื้อเช้า สดใสไปแม่ไปกินข้าวนะดำ เกลือข้าวแล้วนะ ข้างนั้นก็ตากหน่อไม้แม่มันตากหน่อไม้ เห็ดหน่อไม้แห้ง เห็ดหน่อไม้แห้งสิเห็ดน้ำข้าวปุ้นกินนี่ ตากไว้มันแห้ง ใส่น้ำข้าวปุ้นเห็ดน้ำข้าวปุ้นน้ำหน่อไม้ แซ่บ บรรยากาศ ไปแม่ไปกินข้าวไปกินข้าวเร็วๆ ตาเนี่ยยังไม่ได้หาย คนละ มื้อแรงสิให้เพิ่นหาย หายแล้วก็บ่ได้ยากดอก ผู้นั้นผู้นี้มาเอาหมด เจ้าของก็เอาไว้ดังจักเศร้าสอบ เพื่อว่าสิได้ดังเพื่อว่าสิได้ อันจูดอีกคณะบ่ได้ง่าย เนาะเพื่อสิได้ตัดไม้มาอิหยังมาเพื่อสิพ่อเตา ก็โดนเติบ ต้องเฮาก็เอาไว้จักเศร้าสอบก่อน ไว้ดังเอง ขายปลายกินมาสั่นซะ รับประมูลซื้อนำทะเบิน เพิ่นเผาแล้วก็แม่แม่แม่เป็นผู้รับประมูล ได้เท่าไรสอบก็เอาเงินนำแม่แล้วแม่ก็มาขายกินกำไรว่าซั่นซะอืม งวดนี้สิซื้อนำเพิ่นสิขึ้นราคาให้เพิ่นสิบห้าพันงวดนี้ ชุดก่อนนะสอบสิบพันแม่ขายซาว บาดนี้ถามมันขึ้นราคาแล้วเขาก็ขึ้นราคาให้เพิ่นสอบสิบห้า แม่ขายซาวห้า ว่าซั่นซะ สอบสี่สิบห้าบาทเด้อพี่น้องแม่แม่มอนขายนะสอบเขียวนะ สี่สิบห้าบาท บ่แพงถูก ก็ทานพอ ก็มางามพอ ดังคักคัก ดังมวนเลยได้ดังลูก ทานรอบนี่ ทุกรอบหั่นแหละว่าซั่นซะดังคักคือว่าทานเตาอบเนาะมันก็ดังคักทุกเทื่อหั่นแหละ ทานเตาอบ ไปเบิ่งแม่ดอกอันนี้นะ ว่าแต่ลนลนลมลน ลนหมดเรื่องอีกแล้วเด้ฮะเห็นบ่มือก่อนแม่มอนถ่ายนะแกนซุ่มเขียวๆเป็นซอเป็นซอนะ เรื่องอีกแล้ว เดี๋ยวก็ลนกองๆได้นี่ เป็นตลอดนะเลยนะ ดอกอันนี้นะ อุไรทองหรือทองอุไรโอ้โหเว้ากับ ทองอุไรอุไรทองบ่ <laughs> ผู้หนึ่งว่าอุไรทองผู้หนึ่งว่าทองอุไร แม่มอนก็บ่เข้าใจดอก อะไรก็แนวดอกเนาะเอิ้นได้ก็เอิ้นไปนั่น บ่นั่งลิ้นก็สำบายสบายเสวย นี่ก็เป็นโต๊ะเป็นตังนั่งหมดแหละอันนี้ก็ได้อืมสมนี่นะ แม่นยังฮะ อิ่มแล้วบ่เท่าโกโก้ อืม ยังตัวนี้ยังไม่ได้ไปกินนี่บักน้อยๆนี่ ปลาข่อยก็สุกแล้วแล้วก็เอาหอมลง อืม หอมพกเทิง บ่มีผักนางตูก็สร้างดอกบ่ได้แซ่บมันผักนางตูเนาะ มันแซ่บอยู่หม่อง ปรุงเป็นปลาแดกแป้งนัวพุ่นแหละ อืมหอมเปรย์ก็หอมคือกัน นะซีมบัดนี้ เฮาแกงปลานะเฮาใส่ปลาแดกหน่อยนึงต้องใส่ปลาแดกหลาย อือหือ แซ่บแซ่บโอเคโอเค กินนำกันเด้อ
ควบงัวมื้อนั้นหั่น
มามาพี่น้องลูกหลานแล้วเลยเด้อแกงปลาแม่หมอนเด้อแกงปลานิลเด้อ แซ่บแซ่บมื้อนี้มีแขกมากินข้าวนำแม่หมอนได้มื้อนี้ได้ อ่าสบายดีนะพ่อ
เจ้าเจ้าเจ้าสบายดี
เออ
<laughs>
<laughs> มีแขกมากินข้าวนำแม่หมอนเด้อมื้อนี้เด้อ
อาหารอาหารคักได้มื้อนี้เลย
อืมแกงปลาอ่ะกินเลยกินเลย
อืม
อ่ะกิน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 
เมื่อคืนนี่เขาก็ ปิ้งปลา
ปิ้งปลาบ่ อืม ปลาในหนองวะ
อืม <coughs> ปลาเนี่ยเนาะสะดุ้งสะดุ้งตึก
เออ
อืมเจ้า อันแกงนี้นี่ก็ใส่ผักเนาะ
เอา
หึ
ก็ใส่เลยเลยบ่มีไผตู้ใส่
เนาะ
อืม อามาสบายดีเด้อลูกหลานมาถูกทุกคน เอฟ ซี ที่นาหักของแม่หมอนทุกแรงเสียแรงใจทุกแรงใจแม่หมอนเนาะมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกัน มานี่มีแขกมากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ พ่อใหญ่เพิ่นนั่น มาหาสื่องัวสื่อควาย เพิ่นซื้องัวซื้อควายขายว่าซั่นซะ ผู้ใดอยากขายงัวขายหยังกับแม่หมอนก็โทรหาเพิ่นมาเบิ่ง
ก็
ว่าซั่นซะ
วันได้ได้สี่วัน บ้านนั้น
ว่านี่ได้สี่โต
อืมแกงแกงแกงกระบอก
กินโลดเด้อตักกินโลดตักใส่จานนั่นน่ะกินโลด กลางมันอีหยังมันก็ใส่ให้ ได้อยู่ใส่แกงกระเป๋า
อืม
แพงบ่สี่โตเท่าใดจักล้าน
สิบล้าน
สี่โตสิบล้าน
อืม
งัวพอดีกินบ่
อืมแม่นาง
งัวไม่นั่ง
แม่นางกับ แม่ใหญ่หนึ่ง
อืม
น้อยหนึ่ง
จะมีมันตั้งกล้องเห็นบ่บ่เด่น
หืม
ว่าเขาตั้งกล้องเห็นอยู่เจ้าแต่ว่าข่อยนี่เขาจะเห็นอยู่บ่ล่ะ
อย่างมาคนพี่อะ
ขอไปเบิ่งก่อน มันขึ้นฮอดใส่ เออ <laughs> ยันมาเห็นแต่หน้าผากไม่มอนนะนะ เห็นหมดตัว เป็นได้ได
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
กินได้อยู่ว่าแกงหน่อไม้ส้ม บ่พิษกระเพาะติ
กินไปบดจะพิษจะบ่พิษกูละ อืม มื้อนั้นเข้านั้นขั้นสมประกาศค่ำมาเช้ามาแรงกินบ่ครับ ผักบัวนะผักบัว
ผักบัว
อืม ชมผักบัวแซ่บไหม ปิ้งปลาอยู่
เบิ่งสิตักขึ้นให้นี่
อืม
นี่ ตักกินนี่ก้อย นี่
พอพอพอ
นี่เอา
อืม
กินแบบนั้นคือจานนั่นมัน จะง่าย
ก็คือว่ามันจะเปลืองถ้วยเปลืองจาน
เปื้อนถ้วยเปื้อนจานพี่จัง เปื้อนก็ล่างนี่วะ แนวเอาไว้สำหรับห้องฉันไม่กินในอย่างนะจะกินมันจะเอาข้าวเขายุบนะ
อืม
มันง่ายดีกว่าจะเอาบ่วงตักอยู่นี่นะจะน้ำแกงพงใส่ตาฮะ ตักใส่จานออกมาในนี่กินนะนี่แหละนี่
ลูกพ่วงมัน เข่าพ่วงขึ้นหายมาซ้ำลูก
เกี่ยวแล้วแล้วเขา
แล้วแล้ววานนี้
แล้วเบิดอ่ะ
อืมยังบ่ทันได้เขาจะกู้มานี่แหละ กู้
เออบ่ทันได้ปั่น
ยังยัง
อืม น่ารักเติบบ่
อืม สอง
มาสองถุง
สองถุง ได้ลูกมันเลยเห็นนะ
อันจ้างคนเกี่ยวหรือว่าตัดเอา
ย่าง
จ้างคนเกี่ยว
วันหนึ่ง
มันเท่าใด
แสนห้า
เออวันแสนหาทางนั้นจ้างแพงกว่าทางนี้ใช่ ทางนี้วันละแสน
เลี้ยงข้าวพร้อมได้นางเอ้ย
เลี้ยงเขาตอนเที่ยง เลี้ยงเขาคาบเดียวตอนเที่ยง
ทั้งเช้าทั้งเที่ยงไอ้
เหมอ คือว่าแล้วคันว่าลงแต่เช้าเนาะ ที่เขาไปลงแต่เช้าได้สวยได้ เจ็ดแปดโมงพอได้เขาลง
เมื่อวานนี้ ฝน ฝนตกน้อยหนึ่งในวานนี้เลย ป้าไปซื้อ ผ้ายางมาปก
อยู่พี่ก็คึมคึม
อืม
คึมคึมพ้นคือตะคือกันอยู่พี่นะคือพ้นสิตกแต่ว่ามันบ่ตก
มัน จองคืนเนี่ย มันอากาศหนาวๆดิ
ดึกมาแล้วอากาศเย็นหนาว กลางเว้นแบบนี้นี่ธรรมดานี่ พอดีอากาศ บ่ร้อนบ่หนาว
ช่าง ช่างก็ใส่สองสั้นก็เสียว
เอ้าเจ้าไปเมื่อค่ำแม่นบ่แต่ละมื้อนะไปหาซื้องัว เมื่อค่ำแม่นบ่
ทั้งมือคำ มันไปเศร้าแหละสำคัญ
เจ้าจะเมื่อค่ำหลาย
หนาว
ย่านเฮาเฒ่าแล้วบ่เห็นหุง
แม่น
ขับรถขับลาง คอยไปคอยมา
เอาอัน คนในบ้านใกล้วัง วังติดก่อน มาแต่สวนยางบ่รู้ไปบ่พอดีรถ คนถอย
รถตำอ่ะ
ตอน สิบเอ็ดโมงกลางคืน
อืม
บ่ฟื้นเลย ตายเลย
อืมตำอยู่ใส่ฮะ
<coughs> อยู่บ้านนั่นนะ นี่ใกล้ๆบ้านข่อยนะ
เออ ตำรถจักรหรือตำรถหยัง
ทำจัก
รถรถใหญ่ตำรถจักร เชโน่เนี่ยก็ยังตำกันอยู่เรื่อย ก็ไปตลาดเมื่อวานเนี่ยก็ตำมัน ทางเขาโรงเรียน
มัน <coughs> พวก คนใช้รถใช้อันนั้นซุมื้อนี่บ่ได้ฮู้กฎฮู้เกณฑ์เด้
นั่นแหละ เขาไปทางไหนเขาก็ไป
บ่เว้าหรือว่า สิ่งไปโลดรถรถใหญ่ก็คือกันนะ
เอาคลิปนี้กับแม่มอนล่าเด้อพี่น้องเด้อ แกงปลาซุกกับพอดีพ่อใหญ่เพิ่นมาแหว่ถามเรื่องงัวเรื่องควาย เพิ่นหาซื้องัวซื้อควาย ก็เลยจะกินข้าวห่วมผ้ากับแม่มอนเนาะ โอเคพี่น้อง บาย บายเนี่ยครับ
อ่า
กินกินกินมันอิ่ม